อยู่ตรงนี้เขาก็เดินผ่านดูเลย หวานมานั่งฝั่งนี้ลูก สีชมพูอ่ะ เนี่ย
บีเบิร์ดนกครับ บีเบิร์ดนกครับอยู่สนามที่หนึ่งครับบีเบิร์ดนก บีเบิร์ดนกครับอยู่ไหนครับอยู่สนามที่หนึ่งครับ
ใช่
คู่ต่อไปครับยูยี่สิบสามปีครับ
มาเลยครับ
ลิงสามหมูหนึ่งเจอกับ กำลังคิดชื่อครับ ลิงสามหมูหนึ่งเจอกับกำลังคิดชื่อครับ ยูยี่สิบสามปีสนามสองครับเตรียมตัวได้เลยครับ พี่บาสครับ พี่บาสครับ
เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
ใคร
<laughs> มองไม่เห็นห่วง ใบไม้บังอะ
ไอ ว่าไงลูก TKK เจอบีเบิร์ดไงลูกทำไมอ่ะ ตอนนี้ก็มีคนแก้ไงว่าลูกว่านัดแรกน้องแพ้มาถูกไหมล่ะ
อะไรของพวกมันกัน
ต่อสิบเก้าเวลาเหลือสองวิครับสนามสอง ต่อเวลาครับสนามสอง
ทวงทำไมไม่อยากเจอเราเหรอ มันทวงทำไมไม่อยากเจอเราเหรอ อาหวาน มันทวงทำไมไม่อยากเจอเรา
บางขุนนนท์ได้เปิดบอลครับ
เออ
ต่อ
โอ้ย ไหนๆไม่เล่นนะ เล่นนี่ รู้ว่าร้อนแต่เล่นเนาะ นายถามหนูว่าอะไรไหมมึงไม่แข่งเหรอทำอย่างเงี้ย บอกว่ากูแก่กว่ามึงนะ เล่นดิ พี่เบา จะโดดไปไหนแล้ว
คะแนนลงไป ยิงสองคะแนนเลยลูกนี้เป็นฟาวล์ ได้ยิงฟรีโธ่สองลูกครับ
ครับในสนามที่หนึ่งครับผม บอลอยู่ของทางสีดำครับ
เอ่อ ทางซุปเปอร์
เหลือคนละลูกครับผมใครจะเป็นคนเกมครับ
เอาละครับสีดำลูกนี้หลอกแล้วข้ามเข้ามาขึ้นหนึ่งคะแนนแล้ว
หมดเวลาการแข่งขันเป็นเรียบร้อย
ลงมาครับผม
ทีมไหนสนใจรูปนะครับ
ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับสองคะแนนของสี
ยิงสามคน
สแกน
ส้มยังไม่
นะครับที่
ยิงสาม
ลง
เพจสปอร์ตแอค
ออกครับ
บอล rebound ของทางสีดำออกมาด้านนอก
ชั่นนะครับผม สแกนขอรูปกับเขาทางสปอร์ตแอคชั่นได้นะครับผมทางสปอร์ตแอคชั่นเขามาถ่ายรูป
แล้วข้ามเข้ามาชนขึ้นหนึ่งคะแนน
คิดชื่อไม่ออกครับยิงสามคนคิดชื่อไม่ออกครับ
นักกีฬาให้ครับ
เฮ้ยป้องกันด้วย เดินเล่นกันทำไมเนี่ย
อันนี้ทีมอะไรครับ
บอลที่สีดำ
ชื่อทีมอะไรครับเนี่ย
สีดำให้มาลูกนี้เลหนึ่งคะแนนง่ายๆยังไม่ลงบอลที่สีส้มสีส้มให้ออกมาด้านนอกสีส้มสีส้มข้ามเข้ามาขึ้นหนึ่งคะแนนและเป็นฟาวล์
เราชูมือสูงไว้ มึงดึงเสื้อกู
เป็นฟรีโทของสีส้มครับ ยังไม่ลงครับผมและยัง rebound ไม่ได้ทางสีส้มจ่ายมาโดนสีดำตัดไปสีดำลูกนี้จ่ายเข้ามาด้านในแล้วโดนตัดไปโดยสีส้มครับ และเป็นบอลบุกของทางสีส้มครับ ช็อตคล็อกสิบวินาที
เฮ้ยขอบยิ่งนะ
รับบอลที่สีดำสีดำจ่ายเข้ามาด้านในชนแล้วพลิกขึ้นหนึ่งคะแนนลงแล้วผม บอลที่สีส้ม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 ให้มาด้านในและโดนตัดไปโดยสีดำ สีดำสองสองคะแนนว้าว
โอ้ย
ออกเองออกเอง
โอ้ยลงว่ะ สวยบูไม่เป็นไรไม่เป็นไรบูไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้องกันดิ
ของผมครับ
บูมเล่นเลยบูม
โอ้ย
สีส้ม
โอ้ยไอ้
ตาม
เอามันเลี้ยง
แว่น
มา
ทำไมวะ
ไอ้แว่น
เลนหนึ่งคะแนน
บูมโอ้ยพี่บ้าไม่เป็นไร
บอลที่สีดำ
มันมันนี่มามันมันนี่มา
สีดำออกมาแล้วตามเข้ามาและด้านในแล้ว
เฮ้ย สวยเฮ้ย
ยังเก็บมาได้พลิกขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลงบอลยังอยู่ที่สีดำสีดำสีดำจ่ายมาให้เพื่อนตรงกลางและตัดไปโดยสีส้มสีส้ม
เกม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 ดูบูไอ้เกม สวยสวย โอ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
สีส้มตามมา และเป็น
ร้านกะเพรา เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
บอลบุกทอง บอลบุกทองสีส้มครับ
เฮ้ยมาช่วยเฮ้ยขันนิ่ง
โอ้ย
สีส้ม จ่ายมาด้านในขึ้นหนึ่งคะแนนลงไปครับ
สวยสวย
สวย
บอลที่สีดำ
บูมมากันไว้บูม
สีดำสีดำดำพื้น
อย่าอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยอย่าปล่อย
สีดำโกงอยู่ขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลงครับ
รอรอเก็บเก็บ
บอลที่สีส้มครับสีส้มจ่ายมาด้านในลูกนี้ข้ามเข้ามาแล้วจ่ายมาให้เพื่อนด้านนอกสองสองคะแนนยังไม่ลงบอลที่สีดำสีดำให้ออกมาที่เพื่อนด้านนอกสองสองคะแนนคืนมายังไม่ลงมาครับ
บูมบูมโอ้ย สุดหล่อเย้ เย้
เก็บเก็บเก็บ
บอลได้ที่สีส้ม
เฮ้ยเฮ้ยตัวรองอ่ะ
สีส้ม สีส้มสีส้มข้ามเข้ามาลูกนี้และและ
บูมบูมเล่นบูม ได้บูมได้บูม
แล้วขึ้นหนึ่งคะแน
โอ้ย โอ้
นยังไม่ลงและเป็นบอลบุกของทางสีส้มครับ
ย
วัดเตอร์มา วัดเตอร์มา
ใช่เหรอ
อะไรวะโอ้ยโอ้โห
ครับ บอลบุกของทางสีส้มครับ
ตัวอเมริกาลง
ตัวอเมริกาว่ะไอ้เหี้ยตัว
ไปละใครได้บอลแล้วเราได้บอล
อ้าวเมื่อกี้มึงเดินไปมึงไปไหนมาเนี่ย
บอลบุกของทางสีส้มครับสีส้มทำฟรีสีส้มสีส้มทำเข้ามาเลย
โอ้ยไปโว้ย โอ้
โดนตัดไปโดยสีดำ
จ่ายเฮ้ยมาไงบูมโอ้มาไงบูม
สีดำสีดำวางพื้น สีดำสีดำทิ้งลูกนี้ขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลง
โอ้ยสวยสวยสวยดิ
บอลสีดำขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ได้ขึ้นหนึ่งคะแนนลงไปครับบอลที่สีส้ม
สวยป้องกัน
เ
สีส้มขามเข้ามา
เล่นเลยโอ้
บูมส่งเพื่อนบูม
ลอง
ยิงยิง
จ่ายมาให้เพื่อนขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลง
ยิงเกม
แต่บอลเกมการเล่นได้
เกมเกมยิงเกม เกม
โอ้ยไปยิงยิงยิง
บูม บูม
โอ้ มาเจอมา มาเจอมา
บอลที่สีดำ
เชียร์หรืออะไร
สีดำวางพื้น
เชียร์เชียร์
สีดำ
สีดำมามาด้านในจุดหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
โอ้ย เดี๋ยวไอ้นาย
เปล่าครับ หนึ่งปีโช
เปล่า ครับ
ของ
อ่า
สีดำครับ
สีดำครับ
โอ้ยเปลี่ยน เอาเอากะเพราออก
และเป็น
ได้
เวลานอกของสีดำครับ
สีดำ
เฮ้ยแต่มัน
แล้วก็ตอนนี้ที่สามต่อสองผมทางสีดำนำสีส้มอยู่หนึ่งคะแนนเวลาเหลือสามนาทีสี่สี่วินาทีสุดท้ายครับ
เจมเจมพาเลยเจม พี่เจม บอสอันบ่อยากฟังเอ้ยบ่อยากฟังใต้
มันกินอิ่มเกินไปป่ะลูก
บ่อยากฟังใต้
กินอิ่มเกินไปเปล่า เวลาเหลือสามนาทีสี่สิบสี่วิค่ะ
เอเดนเจอเอเดน
ทีเคนำอยู่สามต่อสอง อ่า
หนึ่งพี่โทของสีดำครับ ลงไม้ลงไม้
ไม่ลง
ยังไม่ลงครับ rebound มาได้ขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ได้ครับบอลทีที่สองที่สองมามาทางไหนกามตายมาขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ได้ครับ
จะได้จะได้ ยังอยู่
บอลทีสีดำสีดำกามมาและเป็นเป้าครับผม
ที่ฝ่าวเลยจังหวะนี้จำหนึ่งแล้วลงไป
แข่งกันภาคอะ
บอลทีสีดำ
มาลามาที่สิบ
สีดำสีดำกามซ้ายทางขวามา บอลทีสีส้มครับสีส้มวาบหรือสีส้มหรือมาด้านในขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ได้เลย ซ้ำลงมา บอลทีสีดำ สีดำกามซ้ายมาอีกหนึ่งคะแนน
มันจะ
ครับผม
ไป
โอ๊ยไม่เอาบอลแล้ว
สีดำสีดำสีดำหายมาทางในยังขึ้น
เด้งสายไปตั้ง เด้งสายไปตั้ง
ดำได้ดำได้ ด
บอลที่
เอาไอ้เยอะำไปแล้ว
สีดำสอง ไม่ลงครับ
ไอ้ วาย บี แอล
ไอ้มึงมาได้ไงเนี่ย
ไอ้วาย บี แอล
มึงมาได้ไงเนี่ย
ไอ้ วายบี แอล มาทำไมเนี่ย ชนะเปล่า
บอลที่สี
อ้าว
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าแม่บัวมันชนะสอง
ส้ม สีส้ม สีส้มสองคะแนน
แพ้แปดแต้มเองเหรอ
ไม่ลงครับ
นั่งงี้นั่งงี้
ไม่ มึงให้คนเอ็นขาดอะนั่งเถอะตอนเนี้ย
มึงอ่ะมึงนั่งนี่
นั่งตัก
สายไปตั้งเน้นสายไปตั้ง
นั่งตักเขาไหม
บอลที่สีส้มข้ามมาทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมาถือทางซ้าย
ขาก็ขาดมึงแย่งคนอื่น
ไอ้ถู
ว่ามา มาแล้ว แล้ว
ล็อกกี้
แล้ว
แล้วแล้วไม่เป็นแล้ว
แม่รู้ไหมว่าเสียงแม่ในไลฟ์อะดังมาก
บอลเป็นของ ทางสีดำครับผม
ทรมานมากอะ
ทางนี่
แดดโคตรร้อนอะ
รอทุกสนามไปบัว
พี่หวาน
รอทุกสนาม
ครับบอลที่สีดำครับสีดำทางด้านขวาให้มาด้านในชมหนึ่งทีขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลงและยังสามารถเก็บขึ้นได้ครับผมยังเก็บมาได้ขึ้นหนึ่งคะแนนยังไม่ลงครับยังเก็บ rebound
โอ๊ยยิงไปสิบลูก
บอลบุกของทางสีส้มครับ
เห็นตั้งแต่ในไลน์แล้วไอ้ไหนมัน
เอาครับสีส้มว่าไงมาทางด้านซ้ายสเต็ปมาให้มาให้เพื่อนและโดนตัดไปโดนสีดำสีดำให้มาตรงกลาง
อย่าข้ามอย่าข้าม
ตรงกลางข้ามมาลูกนี้เป็นหนึ่งคะแนน บอลที่สีส้มสีส้มสีส้มข้ามขวามาแล้วขึ้น เป็นเปลี่ยนบุกครับ
เฮ้ยเปลี่ยนออกเฮ้ยไอเกมเปลี่ยนออกนี่ไม่ต้องเล่นละออกไป
แต้มมันอยู่ตรงไหนอ๋อ อยากให้ยิง
บอลที่สีดำครับสีดำให้เพื่อนมาลูกนี้มีหนึ่งคะแนน ดีบาไม่ได้ซ้ายมาลงแล้ว เอาละผมบอลที่สีส้มสองสองคะแนน ต่อแล้วผมบอลบุกของทางสีส้ม
เฮ้ยมันได้เล่นไหมวะ อ๋อเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย ขอโทษขอโทษไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้ว
เอาละครับสีดำคนพลิกขึ้นหนึ่งคะแนนแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
บอลที่สีส้มครับสีส้มแฮนด์ฟิกข้ามมาลูกนี้แล้วเร็วมากครับสีดำเร็วมากครับและเป็นบอลออกไปเองครับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันละ
เป็นไงบ้างเพื่อนที่สองวะที่สองในสายวะ
เล่นส้นตีนอะไรกันก็ไม่รู้
เอาละบอลที่สีส้ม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 ข้ามซ้ายมาและโดนตัดโดยสีดำและงานกลางไม่เอาแล้วครับและเป็นหมดเวลาการแข่งขันครับผมและสีส้มชนะหกต่อสามครับ
TKK ชนะหกต่อสามค่ะ นู่นชาร์ปอยู่นู่น <laughs> เออ
เล่น